สวัสดีค่ะ จากครั้งที่ผ่านมานะคะ พี่แน็กมาพูดในเรื่องของหลักการทำงานและข้อดีของ SAP Ariba Snap ค่ะ ในวันนี้นะคะ พี่แน็กก็จะมาพูดในเรื่องของฟีเจอร์การทำงานของ SAP Ariba Snap นะคะ ว่ามีฟีเจอร์การทำงานอย่างไรบ้าง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องไมค์ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของ SAP Ariba Snap Feature นะครับ จะเห็นว่าจริงๆ SAP Ariba Snap Feature เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น best practice นะครับ เพื่อตอบสนองนะครับกับกับทุกๆ อุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวผมขอนำเสนอนะครับสไลด์ตามตัวอย่างนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับฟีเจอร์แรกนะครับของตัว SAP Ariba Snap นะครับ จะเป็นเรื่องของ Industry Marketplace นะครับ เราจะเห็นว่าตัว SAP เองเนี่ย Ariba นะครับ เรา provide ในเรื่องของ best practice template นะครับสำหรับทุกๆ กลุ่มอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ retail หรือกลุ่มอุตสาหกรรม chemical หรือกลุ่มอื่นๆนะครับ SAP Ariba Snap ก็จะมี template ตัวนี้นะครับเพื่อนะครับง่ายนะครับในการตั้งต้นให้กับทางลูกค้าที่ใช้งานนะครับได้มี best practice template ในการทำงานนะครับ จะเห็นว่า Key Feature ถัดไปก็คือเรื่องของการช็อปและก็ Approval ต่างๆนะครับ SAP Ariba Snap เองเนี่ยครับเราจะมีฟีเจอร์ on mobile นะครับแปลว่าคุณสามารถช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยได้ ยี่สิบสี่คูณเจ็ดนะครับผ่าน Mobile Advice ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone นะครับหรือเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับบนตลาด ถัดมาจะมีในเรื่องของนะครับช่วยนะครับในเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับ Shop and Buy นะครับใน Ariba Snap ก็จะมีเรื่องของการทำแคตตาล็อกต่างๆนะครับก็จะมีแคตตาล็อกเพื่อง่ายในการช้อปปิ้งและในการจัดหานะครับสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในกลุ่มของ Direct กลุ่มของ Indirect แล้วก็กลุ่มของงานบริการนะครับ ถัดมานะครับเราจะมีในเรื่องของการทำ contract นะครับในการ control ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น value contract เองหรือ quantity contract นะครับเพื่อสามารถนะครับช่วยในเรื่องของ speed compliance ต่างๆ ได้นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราจะมีฟีเจอร์นะครับในเรื่องของการนะครับทำ three bid buy นะครับใน SAP Ariba เราก็จะมีการทำ อาร์ เอฟ คิว นะครับ Request for Quotation นะครับเพื่อใช้นะครับในการทำ comparing นะครับเราจะเห็นว่านะครับ SAP Ariba Snap ไม่ใช่ทำการ compare ง่ายๆนะครับเราจะมีในเรื่องของการทำ tactical sourcing นะครับสามารถกำหนด condition นะครับกำหนดเงื่อนไขกำหนด weight scale ต่างๆนะครับเพื่อทำการ compare นะครับตาม policy ของแต่ละบริษัทได้ นะครับ แล้วยังมีในภาพของคู่ค้านะครับ เราจะเห็นว่าระบบ SAP Ariba Snap เองเนี่ยเราไม่ได้ทำให้กับผู้ซื้ออย่างเดียวนะครับ เรายังมีคู่ค้าด้วยที่เป็นกลุ่มของทาง Supplier นะครับ เราสามารถนะครับใช้ฟีเจอร์ในเรื่องของการทำ Supplier Management นะครับเพื่อ Control นะครับในเรื่องของการ Registration นะครับในเรื่องของการทำ Onboarding ต่างๆนะครับ รวมถึง Supplier Portal นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเรามี Supplier หลาย ๆ รายนะครับที่เป็นคู่ค้าของเรานะครับ SAP เราจะมีการทำ Portal ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็น Ariba Network นะครับ Supplier ก็สามารถนะครับเข้ามา Register นะครับ Onboarding หรือทำ Transaction นะครับรวมถึงนะครับเก็บข้อมูล Certificate ต่าง ๆ นะครับเพื่อเป็น skill ต่าง ๆ นะครับของทาง Supplier ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมี process transaction ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับของนะครับ การ confirm order ต่างๆ รวมถึงนะครับการทำ invoicing นะครับเพื่อนะครับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับได้แบบ automation นะครับก็จะมีเรื่องของการทำ e-invoicing นะครับรวมถึงสุดท้ายแล้วนะครับเรายังมีการทำในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับ ซึ่งตัว SAP Ariba Snap เองก็จะมีฟีเจอร์การทำ เอ พี Automation นะครับเพื่อให้สามารถนะครับทำ Automation นะครับกับระบบ อี อาร์ พี หลังบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น SAP เองหรือ Non SAP เองได้นะครับครับสรุปสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่า SAP Ariba Snap Feature เองเนี่ยก็สามารถสอดคล้องนะครับกับทุกกระบวนการทำงานนะครับของทุกๆองค์กรได้นะครับตั้งแต่การทำ Sourcing นะครับจนถึงการทำ Auto Payment นะครับ
พี่แน็กคะเมื่อกี้ไม่ฟังในเรื่องของฟีเจอร์การทำงานของ SAP Ariba ไปเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ในมุมมองของผู้ซื้อเนี่ยมีฟีเจอร์การทำงานยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณครับน้องไมค์ก็จริงๆผมอยากให้ทุกท่านรับชมใน อี พี ถัดไปนะครับผมจะนำเสนอเรื่องการใช้งานนะครับของในมุมมองของผู้ซื้อนะครับในกลุ่มของ Buyer แล้วก็การใช้งาน SAP Ariba Snap ในกลุ่มของคู่ค้าของเราที่เป็นในกลุ่มของ Supplier ครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่ไม่ได้ชมเราตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะคะของ ไอ เอส เอส Consulting ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ